ที่รัก
นี่ อย่ามาเรียกแบบนี้นะ ต้องเรียกว่าพี่หนิงสิ
อีกสักพักผมก็จะกลับไทยแล้วนะ ในที่สุดเราก็จะได้เจอกัน
เฮ้ย จริงปะเนี่ย เอ้ยเอ้ยแค่นี้ก่อนนะ
คุยกับใครอ่ะ เสียงหวานเชียร์
อ๋อ รุ่นน้องแถวบ้านสมัยเด็กๆอะค่ะ เขาไปเรียนต่อต่างประเทศได้สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ฮัลโหลค่ะ ตอนนี้เลยเหรอคะ ได้ค่ะได้ นี่เธอ รีบไปเตรียมห้องที่ดีที่สุดนะ เพราะว่าดาราออสการ์นะกำลังจะมาพักที่นี่ อย่าลืมนะ ขอบคุณนะคะที่มาพักที่โรงแรมของเราเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ
ผมต้องการมื้อเย็นที่ดีที่สุดของที่นี่ แล้วก็ให้ผู้หญิงคนนั้นมาเสิร์ฟที่ห้องผมด้วย
ได้เลยค่ะ
ฉัน ฉันเหรอ อาหารมื้อละตั้งเป็นแสน โลกของคนรวยนี่มันเข้าใจยากจริง
นิ้งขอลายเซ็นให้เราด้วยนะ
พวกเราด้วยนะคะ
ๆโอ้โหคนละหนึ่งลายเซ็นเลยเหรอ ไม่เอาอ่ะ กฎของโรงแรมห้ามรบกวนลูกค้านะ
นะขอร้องเถอะนิ้ง เราเนี่ยเป็นแฟนคลับของเขาทุกคนเลยนะนะนะไม่รู้จะมีโอกาสอีกไหมฮะ
อ๋อ ก็ได้ เดี๋ยวฉันลองดูก็แล้วกัน คุณลูกค้าคะ เชิญทานมื้อเย็นให้อร่อยนะคะ
เดี๋ยวก่อน ชิมทุกอย่างให้ครบก่อนค่อยไป
อะไรนะคะ
ผมมีชื่อเสียงขนาดเนี้ย ก็ต้องมีคนเกลียดผมเป็นธรรมดา ผมเลยต้องเช็คให้แน่ใจก่อนว่า พวกคุณไม่ได้ใส่อะไรแปลกๆลงไปในอาหารนะ
จะให้ฉันขอลายเซ็นจากคนแบบนี้ได้ยังไง อุ้ย ไม่ได้อร่อยธรรมดานะเนี่ย
แหม น่ารักไม่เปลี่ยนเลยนะ พี่นิ้งของผม อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ เออ ฉันขอลายเซ็นคุณหน่อยได้ไหมครับ พอดีว่าฉันเป็นแฟนคลับคุณนะคะ
จริงเหรอครับ แล้วคุณชอบผลงานชิ้นไหนของผมมากที่สุดเหรอครับ ลองกลับไปดูใหม่ทั้งหมดอีกรอบหนึ่งนะ แล้วค่อยมาให้คำตอบผม
เออได้เลยค่ะ ฉันจะกลับไปดูครบทุกเรื่องเลย ดูไม่ออกเลยนะเนี่ยว่าตาหมอนั่นจะแสดงดีขนาดนี้ ก็ว่าแล้วว่าทำไมแฟนคลับถึงเยอะ เออถ้าเงินเดือนออกแล้วหนูจะรีบจ่ายค่าเช่าบ้านให้เลยนะคะ
ไม่ต้อง วันนี้มีคนมาขอซื้อบ้านแล้วเสนอราคาดีๆมา ฉันเลยขายบ้านไปละ เธอรีบเก็บของแล้วก็ย้ายออกไปเลยนะ
แล้วที่นี่ฉันจะไปอยู่ไหนอะเนี่ย ถึงเร็วจังวะ
ไง สบายดีไหม
นี่ อย่าบอกนะว่าคุณเป็นคนซื้อบ้านอะ
ซื้อด้วยชื่อของคุณไง นี่จำผมไม่ได้เหรอครับ พี่นิ้ง
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ